ท่านอบูลฮัสซันเนี่ยท่านบอกว่าเมื่อท่านมีความรู้สึกถึงการวิสวัสเนี่ยนะฮะท่านจงเอามือขวาเนี่ยไปวางไว้ที่ หน้าอกนะครับวางไว้ที่หน้าอกเนี่ย หน้าอกก็คือหัวใจนะ แล้วก็กล่าวนะครับกล่าวว่า ซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอาน7ครั้งด้วยกัน นะซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอาน7ครั้งหลังจากนั้นกล่าวว่าอิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคอลกินญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอะซีซ อันนี้ครั้งเดียวนะฮะส่วนอ่าน7ครั้งอ่านว่าซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูสอัลคอลลากิลฟะอาลอันนี้7ครั้ง พออ่าน7ครั้งแล้วก็อ่านอายะห์กุรอานที่ว่าอิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคอลกินญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอะซีซนี่คือ วิธีการที่ได้ทำการมุญัรรบาตนะครับได้ทำการทดสอบกันมาแล้วปรากฏว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ผู้ที่ทำการซิกร บทนี้เนี่ยนะครับ ได้หายจากการวิสวัสนะครับ หายจากการวิสวัสเนี่ยท่านพี่น้องเลือกเอาเลยนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะจะทำการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กันอย่างสม่ำเสมอก็ได้นะครับ หรือจะกล่าวว่าซุบฮานัลมะลิกุลกุดดูสสั้นๆซุบฮานัลมะลิกุลกุดดูสอะอูซุบิลลาฮิสซะมีอิลอะลีมมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคอลกินญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอะซีซกล่าวเมื่อเกิดการวิสวัส หรือกล่าววันละ100 ครั้ง หรือจะ ทำวิธีการของท่านอบูฮัสซันอัชชาซุลี นะที่ท่านบอกว่าให้กล่าวซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูซิลคอลลากิลฟะอาน7ครั้งนะครับตอนที่กล่าวนะให้มือจับไว้ที่หัวใจนะครับเพื่อหัวใจไม่วิสวัส กล่าว7ครั้งหลังจากนั้นก็กล่าวอายะห์กุรอานที่บอกว่าอิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคอลกินญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอะซีซท่านพี่น้องอาจจะตั้งคำถามว่าตกลงว่าจะใช้แบบไหนกันแน่ นะฮะ มีอุลามะบางท่านเนี่ยเขาได้รวมนะครับ รวมระหว่าง บทซิกรที่มาป้องกันการวิสวัสเนี่ยระหว่าง บทซิกรของท่าน เชคอิหม่ามอับดุลกอดิรอัลจีลานีกับท่าน อิหม่ามมุสลิมชาซูลีเนี่ยนะครับ อุลามะบางท่านเนี่ยเอามารวมกันเลย นะเอามารวมกัน เมื่อเอามารวมกันเนี่ยมันก็ เกิดความสะดวกง่ายดายเหมือนกันนะครับเมื่อมารวมกันแล้วเนี่ย ก็คือให้กล่าวว่าอย่างนี้ ซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูส อะอูซุบิลลาฮิสซะมีอิลอะลีมมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อิยะชะยุซฮิบะกุมวะยะติบิคัลกินญะดีดวะมาซาลิกะอะลัลลอฮิบิอะซีซอันนี้ถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นบทซิกเกตที่ได้รวมเอาไว้ จากปราชญ์วะลียุลลอฮ์สองท่านคือท่านอบูฮัสซันอัชชาซุลีและท่านอิหม่ามอับดุลกอดิรอัลจีลานีนะครับท่านพี่น้องก็เลือกเอานะครับ